สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาอันนี้นะคะก็คือขวดแก้วกาแฟ ขวดกาแฟนะคะ ขวดกาแฟเก่าที่เราเคยทานกาแฟแล้วมันหมดไปนะคะ แต่ว่าขวดแก้วของเขาเนี่ยอย่าทิ้งนะคะ มันมีคุณค่ามากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการนะคะ เราจะชำต้นกวักมรกตโดยที่เราจะปักเหมือนปักแจกันนะคะ ปักแจกันนี่เรามีแจกันอะไร เรามีขวดแก้วอะไรที่ เนี่ยที่สามารถนำมาปักชำโดยต้นกวักมรกตได้ เราจะมาทำให้ดูค่ะนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาชนะนะคะ ก็จะเป็นขวดแก้ว โถแก้วนะคะ ขวดกาแฟที่เราใช้แล้วนะคะนำมาล้างทำความสะอาดหรือจะเป็นแจกันแก้วสวยๆเก๋ๆนำมา ปักชำต้นกวักมรกตกันค่ะ จะมาเลือกกิ่งที่เราจะไปชำกันนะคะ ต้นกวักมรกตนี่เราสามารถ จะใช้ต้นของเขาได้นะคะได้ ทุกส่วนเลยนะคะเนาะเขาสามารถชำได้แม้กระทั่งใบนะคะแต่อันนี้ก็ จะเป็นต้นที่เขางอกขึ้นมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราเลือก กิ่งที่ หลายๆขนาดเนาะเดี๋ยวเอา กิ่งนี้ก่อน โดยที่เราเตรียมน้ำไว้นะคะเนี่ยเราเตรียมน้ำไว้เพื่อสำหรับแช่เขานะคะ พอตัดออกมาเราก็แช่เลย ค่ะ ตัดออกมาเราก็แช่ไว้อย่างนี้ค่ะแช่น้ำ อันนี้ก็คือกระถางเนี่ยเขาจะเริ่มวายแล้วนะ นี่ก็จะมีหนอแหละ นะคะ ตัดเฉียงๆนะคะทุกคน อันนี้มีเชือกอะไรก็ไม่รู้ นี่ใบเหลืองแล้ว นะคะ แช่ไว้ อันนี้เราสามารถทำเป็นของขวัญของฝากได้เลยนะคะ สำหรับต้นกวักมรกตเนาะก็เป็น ต้นไม้มงคลนะคะ ทำให้ เรียกทรัพย์ได้นะคะ มีดต้องคมพอสมควรนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาจัดใส่แจกันกันนะคะทุกคน ก็จะมี น้ำเปล่านะคะ น้ำธรรมดาของเรานี่แหละ เตรียมแจกันของเราเลย เรามีแจกันสวยๆอะไรเงี้ย เราก็นำมาใส่นะคะ เติมน้ำลงไป น้ำเยอะ ถ้าน้ำเยอะไปแล้วเราก็กระจายใส่แก้ว น้ำประมาณนี้นะคะ ค่อนๆ ขวดสวยๆนะคะเก๋ๆนำมา ทำเป็น ที่ใส่แจกันได้นะคะ อันนี้เราแบบว่าปักเหมือนปักชำต้นไม้ธรรมดานะคะ แต่ว่าเรา ก็เปลี่ยนน้ำประมาณทุก7วันนะคะ ทุก7วันเปลี่ยนน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวยุงเราไปไข่นะคะ แต่ว่าถ้าใครจะเอา ปลาเรามาเลี้ยงด้วยก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเลือกกิ่งเนาะ อันนี้ก่อนเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นพุ่มๆหน่อยเนาะ ก็ เอา ช่อของกวักมรกตนะคะ ที่เรา ตัดไว้เอา ค่าๆกันนะคะ สูงบ้างต่ำบ้างนะคะ เนี่ย ก็แบบทำ จัดตามใจชอบเราเลยนะคะ ก็จะได้ สวยๆนะคะ นะคะทุกคน ดูสวยขึ้นทันทีนะคะ <coughs> ทีนี้เราก็มาเลือกกิ่ง ถ้าเรา นี่เราก็เอาใบเขาออกนิดนึงก็ได้ ใบนี่สามารถชำต่อได้นะคะ อันนี้ก็ได้ค่ะ เห็นไหมสวยเลย ถ้ากิ่งยาวกว่านี้จะสวย เอา เราเลือก นี่มันไม่ค่อยมีก้านยาวเท่าไหร่ ก็เลือก กิ่งยาวกิ่งสั้น นะคะ นะคะ เนี่ยกิ่งเดียวก็ได้ค่ะ ดูสวยเห็นไหม ทุกคนสวยงาม <coughs> อันนี้กิ่งก็จะแก่นะ เพราะเราก็เลือกเอากิ่งเนาะ เอากิ่งอ่อนๆสวยเลยทุกคน ปักเป็นเนจกันนะคะ ปักเป็น ให้ดูน่ารักเนาะ นี่ก็เป็นแจกัน ก็จัด แต่งให้สวยงามนะคะ สวยเลยทุกคน จัดแต่งตามใจชอบเรา เนี่ย สวยสวยสวย เดี๋ยวใส่วีก็ได้ น่ารักเลยค่ะทุกคน อันนี้เราก็จะชำไว้ในน้ำเฉยๆนะคะ ก็ประมาณ 7 วันนะคะ เราก็จะเปลี่ยนน้ำทีนึงนะคะ เพื่อที่จะ ถ่ายเทน้ำนะคะ ไม่ให้เขาเน่านั่นเองนะคะ เราแช่น้ำไว้เฉยๆในรากเขาอาจจะช้านิดนึงเนาะ อาจจะประมาณ 15 วันหรือ 1 เดือนนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ มันสามารถปักเขาเรียกว่าปักเป็นเหมือนต้นไม้ในแจกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะทำให้เพิ่มความสดชื่นสวยงามให้กับบ้านของเราที่ทำงานของเราหรือโต๊ะทำงานโต๊ะกินข้าวของเรานั่นเองนะคะ ยังไงกันมั่งคะไอเดียเห็นไหมคะ ปลูกต้นไม้ ชำกวักมรกตนะคะ ในแจกันในขวดแก้วนะคะสวยๆเห็นไหมคะทุกคน เราสามารถดัดแปลงนะคะ เอาขวดอะไรก็ได้นะคะ มาปัก อันนี้เราก็จะเปลี่ยนน้ำนะคะ ทุก 7 วันนะคะ ทุก 7 วันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะมียุงมาไข่แล้วน้ำก็จะเน่านั่นเองนะคะเนาะถ้าเกิดว่าเรา จะเร่งรากนะคะ เดี๋ยวเที่ยวหน้านะคะ ก่อนช่วงเปลี่ยนน้ำเนาะจะเอาวิธีการเร่งรากง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำให้ต้นกวักมรกตของเราเนี่ยมีรากนั่นเองนะคะเนาะอันนี้ก็สามารถเอาไปตกแต่ง ในโต๊ะอาหารโต๊ะทำงานนะคะ หรือว่า ทุกๆจุดนะคะ ที่เราอยากมีต้นนี้อยู่นะคะเนาะเห็นไหม สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวน่ารักน่ารักของต้นกวักมรกตนะคะ สามารถที่จะทำเป็นของขวัญของฝากนะคะ เราจะไปผูกโบก็ได้นะคะผูกโบทำเป็นของขวัญปีใหม่เนาะใกล้ปีใหม่แล้วนั่นเองนะคะไปฝากผู้ใหญ่นะคะ หาขวดเก๋ๆ ค่ะวัสดุน่ารักน่ารักนะคะทำเป็นต้นไม้เป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทุกเทศกาลเลยนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวน่ารักของกวักมรกตนะคะ วันนี้มาชำกวักมรกตในน้ำแล้วก็ตกแต่งเป็นใส่แจกันนะคะ ใส่ขวดแก้ว ให้ดูมีน่ารักให้ดูเลอค่ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเนาะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ